ที่ผมนั้นรักกำใจ ที่ผมนั้นรักกำใจ เพราะเสียสละเธอไป ให้กับคนที่คุ้นเคย เราต้องกำจัดคนที่คุ้นเคย ด้วยการกินเคยหวานโยโย่ ใจแรงนี่เสียใจเลยว่ะ กินให้ร้อยไปเลยให้ปวดใจ อืมอร่อยจังเลย รักสละใจ ให้ปล่อยให้เธอไปหมดแล้ว อย่าลืมสละหัวใจให้กับผมนะครับ